เอาละฮะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมเราก็มาอยู่กันกับเกม Garena Undawn เหมือนเดิมนะครับผมเกมที่ให้ความหวังพวกเรามากที่สุดนะฮะเป็นเกมที่แบบรอนานมากๆรอนานพอๆกันกับรอนายกออกเลยนะครับผม <laughs> วันนี้เนี่ยเราก็จะมาอัปเดตเกมนี้กันอีกเหมือนเดิมนะครับผมอัปเดตประจำเดือนพฤศจิกายนเลยนะก็ช่วงท้ายปีแล้วตอนนี้ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลยรู้สึกว่าปีนี้เนี่ยความหวังของพวกเราน่าจะลิบหลี่กันเหลือเกินนะเกมเนี่ย <laughs> ที่หายไปประมาณ 3-4 อาทิตย์เนี่ยไม่ได้หายไปไหนนะพอดีว่าตัวเกมเนี่ยเขาไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตไงก็เลยไม่รู้จะอัปเดตอะไรดีนะรู้สึกว่าตอนนี้ตัวเกมเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยไม่มีอะไรอัปเดตเลยอะนะครับน้อยกว่าเดือนที่แล้วอีกเดือนที่แล้วเนี่ยมันยังพอมีอะไรอัปเดตนะแต่เดือนนี้ไม่ค่อยมีเลยนะครับแต่ผมก็หามาได้นะก็จะมีอยู่2เรื่องใหญ่ๆนะครับซึ่งผมก็ได้อัปเดตไปแล้วแหละตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมใครที่อยากดูอัปเดตก่อนใครเนี่ยก็ไปติดตามได้นะครับที่ TikTok ช่องนี้เลยนะครับแล้วก็ไปติดตามได้ที่ Facebook Fanpage นะครับผมจะอัปเดตในนี้ก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับเรื่องแรกเนี่ยเป็นข่าวที่กำลังเป็นวิพากษ์วิจารณ์กันนะสำหรับใน community ของจีนนะครับผมก็มีแฟนๆเกม Undawn ของจีนเนี่ยนะครับเข้ามาคอมเมนต์นะครับมาแสดงความคิดเห็นนะเพราะว่าใน WeChat เนี่ยนะครับผมมันมีข่าวข่าวหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นข่าวที่เป็นข่าวของทางการในของ Tencent นะครับผมซึ่ง Tencent เนี่ยนะครับเขามีการประกาศนะครับที่จะเปิดทดสอบเกมเอาชีวิตรอด Open World เกมใหม่นะครับผมก็จะมีรายละเอียดต่างๆนานานะครับเกี่ยวกับการรับสมัครนะครับซึ่งผมก็ได้ลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วแหละนะครับไม่รู้ว่าอาจจะได้หรือเปล่านะครับแต่ว่ามันมีอยู่อย่างหนึ่งนะที่เขาสงสัยกันนะครับก็เพราะว่าการทดสอบในครั้งนี้เนี่ยเขาไม่ได้ระบุตัวเกมนะครับแล้วเขาไม่ได้ระบุชื่อเกมไงแล้วเขาให้รายละเอียดแค่เพียงว่าเป็นเกมเอาชีวิตรอดบนโลก Open World เนี่ยนะครับผมคนเขาก็เลยสงสัยนะครับว่าใช่เกม Undawn หรือเปล่านะครับผมคือเขาไม่ได้ระบุชื่อเกมอ่ะเขาแค่เพียงบอกว่าเป็นเกมของ Tencent นะครับเป็นเกมเอาชีวิตรอด PVP บนโลก Open World อ่ะคนเขาก็เลยตีความไปว่าเป็นเกม Undawn นะครับเพราะว่าตอนนี้เกมของ Tencent ที่เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่จะมีการเปิดทดสอบเนี่ยมันมีแค่เกม Undawn เกมเดียวนะครับผมหรือไม่ก็อาจจะมีเกมใหม่มาก็ได้นะครับผมซึ่งเขาเปิดรับสมัครแค่ Android นะครับแล้วก็รับสมัครตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนหน้านะครับผมซึ่งถ้าเป็นเกม Undawn จริงๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเราไม่ได้เล่นปีนี้แน่นอนนะ <laughs> ไม่ได้เล่นปีนี้แน่นอนถ้าเกิดว่าที่เขาโพสต์ออกมาเนี่ยเป็นเกม Undawn จริงๆนะครับผมแต่ก็เราก็อย่าเพิ่งเชื่อ 100% นะเกม Undawn อาจจะมาในปีนี้ก็ได้นะเพราะว่าเขาไม่ได้ระบุชื่อเกมนะครับก็เรายังพอมีความหวังอยู่นะตอนนี้ <laughs> มาดูอีกเรื่องนึงนะครับเรื่องนี้ก็เป็นข้อมูลที่หลุดออกมานะครับในเวอร์ชันทดสอบล่าสุดนี้นะครับผมก็เป็นภาพนะครับผมของ UI ภายในเกมเนี่ยที่ออกแบบมาใหม่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูกันเลยดีกว่า นี่เลยนะครับรูปนี้เลยนะที่มีการแชร์ในกลุ่ม ของเกมต่างๆในประเทศจีนเนี่ยนะครับเขาว่ามันเป็น UI ใหม่ของเกมนะครับซึ่งในภาพเนี่ยเพื่อนเห็นได้เลยว่าเมนู UI ต่างๆเนี่ยถูกจัดใหม่หมดเลยนะจากตัวเกม Alpha Test ของไทยรอบที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะ ถ้าเป็น UI ของ Alpha Test รอบที่แล้วที่เป็นของไทยเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมส่วนอันที่ปรับใหม่เนี่ยมีการปรับ UI ใหม่หมดเลยนะครับผมเห็นป่ะแผนที่เนี่ยมันจะเป็นแบบลางๆใช่ป่ะมุมขวาบนเนี่ยแล้วก็ กล่องข้อความเนี่ยมันก็จะเป็นแบบลางๆนะผมไม่แน่ใจว่าทุกคนชอบหรือเปล่าแต่ว่าผมไม่ชอบเลยมันเป็นลางๆแล้วมันอ่านยากอ่ะและที่สำคัญเนี่ยนะครับไอตัวที่บอกว่าเราใช้ปืนอะไรกระสุนเหลือเท่าไหร่ตรงเนี้ยผมคิดว่ามันเกะกะตามากเลยนะครับผม <laughs> มันเกะกะยังไงไม่รู้อ่ะแต่รู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะยิ่งถ้าเราไปดันบอสคนเยอะๆเนี่ยหรือว่าเอาไปลงบล็อกเก็ตเนี่ยนะครับมันจะเกะกะตามากเลยส่วนตัวของผมนะครับนี่ก็จะเป็น UI ใหม่นะครับที่เขาแชร์ออกมากันนะครับผมในกลุ่มต่างๆซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีการตกแต่งมาใหม่หรือเปล่าหรือว่ามันหลุดจริงๆหรือเปล่าอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับผมกำลังหาข้อมูลอยู่นะครับว่ามันจริงไหมแต่ผมคิดว่าส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะสไตล์แบบเนี้ยมันแบบมันเกะกะตายังไงก็ไม่รู้นะครับผม <laughs> มันเกะกะตามากเลยตรงกลางเนี่ยที่มันเป็นรูปปืนเนี่ย เวลาเราลงบล็อกเก็ตหรือว่าเราเอาไปดันบอสเนี่ยมันจะเกะกะยังไงก็ไม่รู้นะครับส่วนตัวผมนะผมคิดว่าถ้าเกิดว่ามันอัปเดตเข้ามาจริงๆเนี่ยคิดว่าน่าจะปรับเอาออกได้นะครับก็มารอดูกันว่า UI นี้มันจะมาจริงหรือเปล่านะครับตามที่เป็นข่าวหลุดออกมาหรือเปล่านะเราก็ไม่รู้หรอกนะครับว่ามันเป็นหลุดออกมาจริงๆหรือว่าเป็นสร้างกระแสเอามาแต่งภาพสร้างกระแสกันอะไรหรือเปล่าผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับผมที่แน่เนี่ยตอนนี้มันมีอัปเดตแค่นี้จริงๆนะครับผมสำหรับเกม Dawn Awakening หรือว่า Garena Undawn Serve Jane นะครับบอกได้เลยว่าเดือนนี้เนี่ยมีอัปเดตค่อนข้างน้อยมากๆนะครับเกี่ยวกับตัวเกมนะยังไงเนี่ยก็รอดูกันนะครับผมว่าในเดือนนี้เนี่ยในปีนี้เนี่ยจะมาหรือเปล่านะครับรอลุ้นกันเดือนสุดท้ายนะครับเดือนธันวาคมนะครับถ้าไม่มาจริงๆเนี่ยก็คงคิดว่าน่าจะเป็นในช่วงต้นปีหน้านะครับผมเดือนมกราคมกุมภามีนาเนี่ยนะครับน่าจะมีการเปิดทดสอบ แน่นอนนะครับเปิดทดสอบนะยังไม่ใช่เปิดจริงนะครับเปิดทดสอบนะเพราะว่ามันยังไม่เปิด Open Beta นะครับยังจะมีการเปิดทดสอบอีกนะครับผมถ้าเปิด Open Beta จริงๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเดือน3เดือน4นู่นแหละนะครับ เร็วๆหน่อยก็เดือน2นะครับผมของปีหน้านะฮะก็มารอติดตามกันนะครับเดี๋ยวไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับช่วงนี้ก็อาจจะลงคลิปน้อยหน่อยนะครับเพราะว่ากำลังหาข้อมูลรวบรวมข้อมูลอยู่เนาะเพราะว่าเกมมันยังไม่เปิดนะครับผมโอเควันนี้ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับผมฝันดีครับผมสวัสดีครับ